เป็นเอดเหรอ
เอดมาจากสมองลิงไม่รู้อ่ะ
จริงปะเนี่ย
จริง
นี่รู้ได้ไงอ่ะ
ว่าแต่มันผ่านความร้อนแล้ว
เคยไปลพบุรีอ่ะแล้วไปเจอลิงไหม
ใช่อ่ะ
ทำไมลพบุรีต้องลิงวะขนาด
เจอเข้าไปตรงเขาอย่างเงี้ยวนวนวนขึ้นไปข้างบนเนี่ย
ก็เป็นหนุมานไง แล้วก็อะไรนะหนุมานแบกแบกนะ
คือ
จุฬาภรณ์ลพบุรีมีไหม
จุฬาภรณ์ ไม่รู้
มันอยู่จังหวัดอะไรนะของปออยู่
ไม่มีนะ
มันติดยังไงไม่รู้
ไม่จุฬาภรณ์มันมีหลายที่อ่ะ
มันอยู่ อ้าวเหรอมันมีที่หนึ่ง
คือมันติดแบบอย่างเงี้ยแก
สลับเอ้ย
จุฬาภรณ์มีเยอะ
ให้
ม้วน
ให้ไปติดกับอันนึงอ่ะแล้วก็คือ
นครนายกเอ้ย
มีทุกที่มีหลายที่อ่ะจุฬาภรณ์
ติดอยู่ นานๆนะให้หลุดอ่ะคือม้วนๆอย่างเงี้ย
แต่มีที่หนึ่งแบบเพื่อนนี่เคยเรียน
ล็อก
เออล็อกอย่างเงี้ยเห็นไหมแล้วก็จะติดเล่นแค่ไหนก็ไม่หลุด
มันโรงเรียนประจำใช่ไหม
นนทบุรีก็มี
อย่างเดียวกงขอให้เก็บได้หยุดต่อนะ กงก็
แต่แต่ว่าหนึ่งดึกเขาใส่บ็อกเซอร์ไปนี่
กงก็ไม่รู้ว่ากงรู้หรือเปล่า
อ่ะแน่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 
ขอดอกหนึ่ง
อย่างเงี้ยแบบถ้าสมมุติเราขอใครที่เขาเสียชีวิตไปแล้วแล้วเขาจะเหนื่อยป่ะกับการให้เราอะ เขาต้องมีแบบเคยดูในหนังเขาต้องมีไล่เวทมนต์ก่อนป่ะที่แบบ แล้วเหนื่อยมาก ใช่ไหม
เดี๋ยวหยุดหยุด
คือจริงๆเก็บเคยดูในหนังอ่ะ
หยุดหยุดหยุดหายใจก่อนแป๊บนึง หยุดหยุดหยุด